อีกอง
กองไอ้โบเหรอ
อีกอง
อ่ะครบเลย
ก็ไป ก็ต้มเลยเดี๋ยว
มันก็ว่ามันครบแล้วงางลงไหมอ่ะ
เดี๋ยวในกลาง
อ๋อไม่ตีนก็งางอย่างตีน
ไม่ตีน มันรองมันงามันกบนะ
มันกบใช่ไหม
กบ
กินตำเบื่อตำยำ
กบ นี่หน่อยไม่เจอ
เย่งเลยจ้ะ
ต้องบอกว่าบ้านเนี่ยหยุดทั้งหมด
มันมีเที่ยงกันนั่น
หรือที่ไม่ป้าไอ้เนาะ
ต้มยำต้มยำ
มันมีเที่ยงกันเนาะ
รองแล้วมันกรอบมันอ๊อบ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 
เลยจะตั้งเราว่าแม่งาง
อ๊อบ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 
เป็นไปได้
นี่ดังเลย
สวัสดีเวลาคนด้วย
เอาสวัสดีครับ
เจ้าดีมาก
สวัสดี
วาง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 เนี่ย ไม่ดังเลย ใส่หนามไม่ว่างเหรอไม่ดัง
ที่น้ำดุ
มันอยู่ไหมมันหนามยืด
แม่
เดี๋ยวไม่รู้รถกันเลยเบื่อมันซับไอ้มาเลย
ถึงเลี้ยงไอ้ไว้ขายตำเรือ
เพราะเอามาต้มยำ
ต้มยำมันตายก็ต้มใจ ตายบุกต้องกินเวลามันตายนะ
น่ากินเป็นนะ
ไม่ดังเลยนะ
ไม่ดังเลย
มันดังไงอะไรตาเลยอย่าง
เดี๋ยวเลยนะ
อัพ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 มันดังมาเลย
ไม่ลงปนันปลาไม่ลงตำนองนั้นซึ่งว่าปลากดปลาอะไรกันเนี่ยมันตั้ง
อ๋อ
นั่นแหละ
ที่เดียวเนอะ
ทีเดียว
จะกดนะ
ปลากดก็เหมือนนะ
อ๋อก็เรียงอ๋อมันจะเรียงกับปลานี่จ่ายไปได้เดี๋ยว
อยู่เลยเดียวนะ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยว
ก็มือตากลง มันว่าอด
อด
พวกนี้อดมันด่านะ
อ๋อ
อด
พวกนี้อดเรามากินอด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 
ใจนะ
แต่มันหับเลยทำเปลืออะไรมันหับ
ครับ ได้มาเดี๋ยว
กัน
ไปหลัดเดียว ตั้งต้องเลยแน่ ตั้งต้องเลยแน่บอกให้เดี๋ยวนั่งเลยมั่งเดี๋ยว
เคี้ยวมือ ในกล้องมันเหมือนแขน
มันเยอะเลย อ่าเปล่า
เป็นไง
อืม
น่ากินเลยต้องกินเบื่อ เนี่ยแต่กัน อ๋อมันต้องกินแบบกันในปากเลย ไม่ใช่ต้องกินที่เลย ไปไหนหรอ ไม่มิ้นเลยนะว่าแบบว่ามันต้อง
ตัวนะ
ตัวได้มาเท่าไหร่นี่
ฮะ
ได้มาเท่าไหร่นี่ทางเม็ดนี่
เนี่ย ได้มา แต่เม็ด50 บาท
อืม
โลนะ โล50แต่ไม่ก่อนปลาเนียนคือก็กินกับตีนเลยไม่ก็คนไม่สนใจ ถึงเดี๋ยวนี้คนรู้ว่าต้มยำกินร้อย <laughs> เหนื่อยมาแล้วว่าต้มยำกินร้อย
เขาหลอกกันไหมหรอ
ลองนั่งก่อนนะไง ลองนั่งก่อนต้มยำเออ
นอนโกนเข้าไปเลย
อืม
โกนมากเลย
เดี๋ยวจัด ไอ้นวลโอเคก่อนนะ ตั้งมานี่เดี๋ยว
กินเขาก็